เราให้ความสำคัญกับการทำธุรกิจของสมาชิก วิสัยทัศน์ของ Happy เนี่ยคือการได้อยู่เคียงข้างการใช้ชีวิตที่ดีของ partner ของเรา Happy เป็นธุรกิจที่ท่านสามารถใช้คำว่าบ้านหลังสุดท้ายได้ครับ
สิ่งสำคัญเลยหลายคนทำแล้วอยากสำเร็จแล้วเสร็จที่ Happy พร้อมไหมครับ
เอ่อต้องบอกว่า Happy นะครับเอ่อเรามี vision วิสัยทัศน์เราชัดเจนมากว่าเราคือธุรกิจระยะยาวนะครับแล้วก็เราให้ความสำคัญกับการทำธุรกิจของสมาชิก สมาชิกต้องทำธุรกิจแบบไร้กังวลนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็ออกมาจากระบบหลังบ้านนะครับการจัดการคนของเราอยู่แล้วให้ทุกท่านได้เห็น แล้วก็อยากตอบย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวิสัยทัศน์ของ Happy เนี่ยคือการได้อยู่เคียงข้างการใช้ชีวิตที่ดีของ partner ของเราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาทำธุรกิจ Happy MPM ทุกท่านเนี่ยสามารถเปล่งศักยภาพของตัวเองเนี่ยออกมาได้เลยเอ่อลุยแบบไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปต่อที่ไหนอีก จะยั่งยืนไหมจะอยู่กี่ปี ลุยให้เต็มที่กับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุ่มเทกับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องของการเติบโตอนาคต ในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็รักษาองค์กรของท่านเนี่ยนะครับ Happy MPM เองก็ยินดีที่จะดูแลแล้วก็ทำให้ Happy เป็นธุรกิจที่ท่านสามารถใช้คำว่าบ้านหลังสุดท้ายได้ครับ
แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Happy MPM ครับ